ช่วงนี้ไปติดตามการประชุมใหญ่ของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับที่มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหลากหลายฉบับในวันนี้ที่สำคัญหัวหน้าคสช.ก็สั่งให้ทุกฝ่ายนะครับมีการสรุปการทำงานในทุก3เดือนด้วยแล้วก็เก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อที่จะบริหารประเทศในระยะยาวนะครับติดตามความคืบหน้าพร้อมกันกับคุณเตือนใจเหลี่ยมทองรายงานสดจากกองบัญชาการกองทัพบกครับ
ขอบคุณค่ะ นอกจากนี้นะคะในวันนี้ที่ประชุมคสช.ยังได้มีการพิจารณาขยายระยะเวลาให้แรงงานต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรเพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบตามกฎหมายด้วยค่ะ ที่กองบัญชาการกองทัพบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นประธานการประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติคณะใหญ่ซึ่งมีขึ้นเป็นครั้งที่ 8 แล้วนะคะโดยมีหัวหน้าฝ่ายต่างๆเข้าร่วมประชุมกันครบค่ะทั้งนี้สาระสำคัญที่ได้มีการพิจารณาประชุมคสช.ในวันนี้มีหลายเรื่องที่สำคัญประกอบด้วยการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่เร่งรัดให้มีผลบังคับใช้จำนวน 12 ฉบับอาทิร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมร่างพระราชบัญญัติกรมการขนส่งทางบกรวมถึงร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งการพิจารณาขยายระยะเวลาผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรเพื่อเข้าสู่การพิสูจน์สัญชาติการพิจารณาเรื่องการกำหนดการนำสินค้าบางประเภทเข้ามาในราชอาณาจักรการที่จะให้กระทรวงการต่างประเทศเข้าร่วมประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศลุ่มแม่น้ำโขงกับสาธารณรัฐเกาหลีการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้โดยจะเข้าซ่อมแซมถนนที่ชำรุดในหมู่บ้านให้นะคะที่สำคัญการประชุมในครั้งนี้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติยังได้มีการชี้แจงถึงภาพรวมการทำงานของคสช.ว่ากำลังเข้าสู่ระยะที่ 2 ของโรดแมพเป็นเรื่องของการตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อสรรหานายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยเชื่อว่าจะมีรัฐมนตรีเข้าบริหารประเทศในเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนพร้อมระบุงานด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมรวมถึงงานด้านความมั่นคงถือว่ามีความสำคัญมากที่สุดในขณะนี้โดยคสช.จะศึกษารายละเอียดของรัฐธรรมนูญชั่วคราวให้ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ในการวางกรอบแนวทางในการบริหารราชการแผ่นดินต่อไปนอกจากนี้ยังได้สั่งการให้แต่ละส่วนงานของคสช.สรุปประเมินผลการดำเนินการทุก 3 เดือนเพื่อเตรียมการบูรณาการทุกด้านในระยะยาวต่อไปค่ะ